E-FARM LAMPHUN E-FARM LAMPHUN วันนี้เราก็อยู่หน้าเตาอีกแล้วนะครับครัวโบราณของ E-FARM LAMPHUN เช้าวันนี้เราจะพากินอาหารป่า อาหารป่าแต่ไปหาในน้ำ <laughs> มันเป็นอะไร นี่เลย อาหารป่าแต่ไปหาในน้ำนะครับ เราได้มาจากฉัตรชัยฟาร์มกุ้ง ไปช่วยลากกุ้ง ก็เลยเหวี่ยงแห นึกว่าจะได้ไอช่อน แต่ปรากฏว่าได้ซักเกอร์มานะครับ เอเลี่ยนสปีชีส์ที่เขาห้ามปล่อยลงในน้ำแต่ปรากฏว่าตอนนี้ในบ่อน้ำในลำน้ำนะครับของเมืองไทยเต็มไปด้วยซักเกอร์นะครับ วันนี้ก็เลยเป็นอาหารป่าของ E-FARM LAMPHUN เราจะมาทำลาบปลาซักเกอร์กัน ฮ่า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 แล้วเราก็ได้ปลาซักเกอร์ที่ย่างเรียบร้อยนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะเอาเนื้อกัน และนี่ก็คือข้าวคั่วนะครับ เราซื้อมามันยังไม่หอมนะครับ ความหอมมันหายไปหมดเราลงคั่วอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสูตรลาบปลาของ E-FARM ก็จะตำตะไคร้แล้วก็เมล็ดผักชีลงเข้าไปคั่วกับข้าวคั่วด้วย เราคั่วให้หอมนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปผสมในขั้นตอนสุดท้าย เพื่อความหอม แล้วก็ชูรสลาบปลาของเราวันนี้ และนี่ก็คือเนื้อปลา ปลาซักเกอร์นะครับ ที่เราย่างมาเรียบร้อย แล้วก็แกะเอาแต่เนื้อมันมา เดี๋ยวเราจะเอาไปลาบกัน นอกจากเนื้อปลาแล้วนะครับ สมุนไพรที่เราจะใส่ลงไปนี่ก็จะมีหอมแดงหรือว่าหอมแขกเผา มีกระเทียมเผา มีมะเขือเทศเผาเพื่อความนัว และก็ที่สำคัญคือมะเขือขืน มะเขือแจ้ มะเขือขืนเผาเพื่อความหอมนะจ๊ะ แล้วก็ดับกลิ่นคาว แล้วขั้นตอนสำคัญก็คือการลาบปลานะฮะ เราเอาเนื้อปลาที่เราแกะแล้วก็สมุนไพรนะครับทุกอย่าง ลงมาลาบเลย ลาบให้แหลก นี่ ลาบให้เนียนเลยนะครับ เขียงของเราเป็นต้นลำไย โบราณ น้องชายตัดนี่ มันอาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เขียงต้นลำไยมันก็จะส่งกลิ่นหอม เป็นอีกรสชาติหนึ่งให้กับลาบปลาของเรา นี่ ลาบแหลกแล้วนะครับ ทางเหนือเขาเรียกว่าเนียนนัก ลาบจะเนียนนัก <laughs> แล้วมาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการ มาโซะหรือว่า มายำนั่นเองนะครับ ทางเหนือเป็นฮ้องมาโซะลาบกันนะครับ นี่คือน้ำพริกลาบที่เราคลุกกับน้ำต้มแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ ผงชูรสนิดนึงนะครับ นี่คนทุกอย่างให้เข้ากัน โซะนะฮะ โซะ โซะทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะใส่ข้าวคั่ว ที่ เราผัดพร้อมกับไอ้ตะไคร้ลงไปนี่เลยนะครับ นี่แล้วก็คลุกกันต่อ เสร็จเรียบร้อย นี่ วันนี้เราทำลาบไม่แฉะนะครับ เราเอาแบบเป็นผงๆ แห้งๆนะครับ นี่คือลาบปลาซัคเกอร์ ปลาพลังดูดของเรา และก็นี่เป็นผักรอบฟาร์มของเรา ผักสดๆปลอดสารนะครับ ไม่ได้พ่นยาอะไร ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ลาบปลาซัคเกอร์ จะช้าอยู่ใยไปฮากเลือดกัน <laughs> วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆนะครับ มาฮากเลือดลาบปลาซัคเกอร์กันนะครับ ตอนแรกกะว่า จะเอาปลาหมอ มาลาบ นะครับ เหวี่ยงแหไปที่บ่อพักน้ำของฉัตรชัยฟาร์ม ไม่ได้ ได้ปลาทำความสะอาด ซัคเกอร์ ตัวใหญ่ๆ จัดการซะเลย ลาบปลาซัคเกอร์ อร่อยมาก กินกับผักสด จริงๆเราย่างแล้วก็ ฉีกกิน กับน้ำปลาก็อร่อยนะครับ เพราะว่า เนื้อปลาซัคเกอร์ที่ย่างแล้วเนี่ย เนื้อสัมผัสมันจะเหมือนกับปลาช่อนย่างเลย แม่ลาปลาเผาก็แม่ลาปลาเผาเถอะ มาเจอปลาซัคเกอร์เผาหอมเนื้ออร่อยมาก อื้อหือ มันลำแต๊ๆ ชาวบ้านหลายคน ถึงแม้จะเป็นที่แถว E-FARM นี่ก็ตาม เขาคิดว่าปลาซัคเกอร์กินไม่ได้ แต่จริงๆ มันกินได้แล้วอร่อยด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ารูปร่างหน้าตาไม่น่ากินเฉยๆ แต่เนื้อปลามันอร่อยมาก ยิ่งไข่ของปลาซัคเกอร์ยิ่งอร่อยเลย หนึบๆ ลูกโดดซะหน่อย เล็บคุด สมุนไพรล้วนๆ มะเขือ ว้าว อื้อหือ ที่ E-FARM LAMPHUN ลาบปลาซัคเกอร์ มา ฮากเลือด เต็มปากเต็มกำ